สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลง เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ดวงดีพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ เป็น เป็น ชุดผงพระผงนะครับ เป็นลูกอมมหาลาภนะครับ เป็นลูกอมมหาลาภ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ลูกอมมหาลาภนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับ ลูกอมมหาลาภนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ ลูกอมหลวงปู่ศรีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ลูกอมหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ เป็นยันอักขระนะครับ แล้วก็เขียนนี่หลวงปู่ศรีนะครับ ด้านนี้เขียนว่ามหาลาภครับ ลูกอมมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ ลูกอมมหาลาภนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ สวยๆเดิมๆเลย ประกันพระแท้นะครับ สวยๆเดิมๆประกันพระแท้นะครับ มีคราบหมากติดอยู่ด้วยนะครับ นี่มีคราบในข้างนี้มหาลาภครับนี่มีคราบหมากนะครับ เห็นป่ะดำๆเนี่ยครับ คราบเม็ดหมากดำๆเนี่ยครับ ติดอยู่นะครับ มวลสารผสมหมากนะครับ มวลสารพระชุดนี้ผสมหมากนะครับ ลูกอมมหาลาภปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ลูกอมมหาลาภปีสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ รับประกันของแท้ตลอดชีพนะครับ ลูกอมมหาลาภปีสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ นี่ครับ
พี่ภูมิเบาเสียงแม่
ลูกอมมหาลาภปีสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีนะครับ หญิงยิ้มโทรศัพท์หน่อยหนู หญิงยิ้มโทรศัพท์หน่อย ยิ้มโทรศัพท์ยิ้มโทรศัพท์ อยู่นี่เหรอกำลังทำอะไร
อืมปากแล้วขายอะไร
แค่พัน
เบาเสียงหน่อยแม่กับยาย ทำไมยายนอนเยอะ
ลูกอมมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาค
น้ำกินก็จริงแต่กินไม่เต็มที่อย่างที่แม่ที่หนูบอกแม่อะ
ลูกอมมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาค แป๊บนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ครับ
นี่แม่ไม่กินแล้วกินแล้วกินจนจุกอะเราก็ไม่รู้ว่ากินเท่าไหร่อย่างเงี้ย
นี่นะครับ นี่ครับลูกอมหลวงปู่ศรีนี่นะครับลูกอมหลวงปู่ศรีหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับนี่ครับ ผมประกันแท้นะครับประกันแท้ตลอดชีพนะครับลูกอมหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับนี่ครับดูนี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกอมหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับนี่ครับ ชีพนะครับ ประกันของแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับลูกอมหลวงปู่สีครับ ประกันของแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันของแท้ตลอดชีพครับ อันนี้จะมีเม็ดหมากติดคราบหมากติดกันเต็มเลยครับ เอาลูกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับมีแบ่งประมาณสัก สิบลูกครับสองสี่หกเจ็ดแปดลูกครับ ลูกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับลูกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับลูกอมหลวงปู่สีครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับลูกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ลูกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ลูกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับโอเคนะครับสนใจศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับลูกอมมหาลาภครับสวัสดีครับ